เอ
<laughs> เรียบร้อยตายหมดเลยเนี่ยจริงๆพูดจริงว่าตายหมดแล้วเนี่ย
ตายหมดเลยมึงยิงไป
เอ็มชอบใจสิ่งนี้เหรอ
กูกดแล้วนะ
ปกติต่อยแต่ที ที เอ กดอะไรมึงฟังกติกาก่อน โอเคทุกคนครับวันนี้เราจะทำ A E I O U ในเกม Squid Game ในซีรีส์ดัง Netflix นะครับ ใน ROV นะ ได้ Inspiration มาจากคลิปใน TikTok นะครับ เลื่อนผ่านๆแล้วเจอเป็นของต่างประเทศนะครับ แต่เราจะเอามาประยุกต์ใช้กับพวกเออข้างล่างนี้ เอ้ยไม่ไม่เออคนนึงนะอันนี้น้องน้องใหม่นะครับ แฟนน้องเอ็มนะครับ
เดี๋ยว
สาวสาวที่อยู่คลิปนี้อยู่ไม่ต้องทักน้องผมมานะครับ
ทำเลยครับทำมาเลยครับ
เอาเอาทักมาเลยนะครับน้องเอ็มบอก
อ่าไม่ไม่
ผู้ที่สามารถเข้าผ่านเส้นตรงที่ผมยืนได้นะครับ ผมเป็นหุ่นไงคิดภาพออกไหมผมเป็นหุ่น ใครที่เดินผ่านได้เนี่ยนะครับ ก็จะได้รางวัลเป็น skin อะไรก็ได้ไม่มีโดนบิดวงเล็บหรือเปล่า
เอาชัวร์ดีไม่หรือเปล่าดีเราสามารถใช้ skill ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เดินครับ คุณมีสิทธิ์แค่คุณเดิน แค่นั้นคุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างอื่น เพราะถ้าคุณทำนอกเหนือจากนั้น
โอ้
คุณจะทำเป็นการละเมิดนะครับ จะโดนกำจัด
อ้า
ร้องว่าโกชิวากาโกจิดาโตติ
<laughs> ทำนองมึงได้แต่มึงเนื้อเพลงมึงมั่ว
อย่าลง
ไปทุกคนไปโลน เอช พี ตัวเองให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดที่มีไปเข้าไปในป้อมอ่ะตอนนี้เรา sample ก่อนพี่จะทำการยืนตรงนี้นะน้องๆ
ตีคลิปเลยตีคลิปเลย ตีคลิปเลย
พี่จะยืน
ยืดไหนวะ
ตรงนี้มาโดนตรงนี้ตรงนี้
ไหนชนะนำไปดิ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจุดที่เองต้องยืนกันเรียงหน้ากระดานเนี่ยคือขอบตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้เออเรียงกัน
ได้กู อ่า อ๋อนี่อ่ะ
แล้วก็ค่อยเดินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าคนที่รู้ตัวว่าตัวเองอ่ะหลุดเดินไปแล้วอ่ะไม่ต้องพยายามหนีนะชนะให้ชนะยัดให้ตายไปเลยถ้าผู้เล่นพร้อมแล้วล่ะก็
ไม่
จะเริ่มนับแล้วนะครับ A E I O U
อ่าฮ่าฮ่ากูเห็นแล้วหนึ่งคนนี่ไง
เออ
ไม่ใช่กูไม่ใช่อ๋อกูอยู่ก่อนนี่
ไม่กูเห็นสองคนนะเมื่อกี้กูเห็นการ
ไม่บอทบอทมันเดินพี่มันจะเดินกลับบ้าน
กูเห็นการลอกก็เดินนะเมื่อกี้ เอาใหม่ให้น้องได้มีสิทธิ์มีชีวิตรอด
เอาเลย
test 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 ตาเนี้ย
กูมึงยังไม่เห็น
A E I ยังไม่หัน
<laughs> เรียบร้อย
โกงยิ้มหายเลยอะ
เอ
<laughs> เรียบร้อยตายหมดเลยเนี่ยจริงๆพูดจริงว่าตายหมดแล้วเนี่ย
ตายหมดเลยมึงยิงไป ตายหมดดง
โกงอย่างโกงเลย
หลังจากตานี้ไปจะเป็นตาที่เรียกว่าจะต้องจริงจังอย่างสุดโต่งแล้วนะครับ
ใช่
เพราะว่ารางวัลไม่ใช่เล่นๆนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้จะเป็นตาที่เรียกว่าซีเรียสระดับแปดดาวนะครับ จริงๆเวลาไม่มีจำกัดนะเว้ยเพื่อนๆ เฮ้ยมีดิจำกัดเดสองนาทีเอาเหมือนในหนัง เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันตอนสิบสี่นาทีนะ
ในหนังมันห้านาทีไม่เห็นเหรอพี่
เฮ้ยห้านาทีหรือสองนาทีวะ เฮ้ยห้านาที
ในในหนังห้า
อันนี้ระดับมินิเกมไงแมปมันเล็กสองนาทีก็พอ
เออสองนาทีพอสองนาทีพอเฮ้ยมันสิบสี่นาทีแล้วสิบสี่นาทีแล้วนะ
ทำไมไม่เข้าที่อ่ะ
A
ไอ้เหี้ยบ้านกู
E I O U อาจารย์จะเอ้ยนิ่งเกินไม่นิ่ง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 เอ แน่ หลังจาก test ตาแรกมันก็มีภูมิทันทานนะครับภูมิทันทานนะครับ A E I O U
เฮ้ย
A E I O O O
ไม่มีใครหยับเลยว่ะ
U
ฉันมาทำอะไรที่นี่
A E I O U เฮ้ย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 
เวลามันจำกัด นะ เฮ้ยไอ้บิ๊กมันจะเอาให้ได้วะ
A E I O U ไอ้บิ๊กมันอาฆาตเว้ย A
เป็นพี่พี่เล่นผมเลย
E I O U เฮ้ยถือว่านิ่งอยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
ไม่ ไอ้เหี้ยเอ็มไม่เดินเลย
A E I O U U U
君の虜になってしまえば。
อะไรว่าเรียบร้อย
แบะ
เยอะละละโอ้เว้ย
ผู้เล่นหมายเลขหนึ่งถูกกำจัดนะครับ A E I O U A E I O U โอ้ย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 
เฮ้ยเอ็
ขยับ
อ้าวอ้าวไอ
มทันว่ะเอ็มทันว่ะเอ็มทัน
ขยับช้าแต่ขยับนะบอกก่อน A E I O ลาก่อนตัว
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ยิงตัวหน้าตัวหลังตาย
A B C C D E F A E I O U
เฮ้ยไอ้เกือบ
อ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยเกือบไปแล้วไอ้เหี้ยโหนิดเดียว
เฮ้ยอ่าคนที่ตายแล้วก็ช่วยดูด้วยกันแล้วกันนะครับว่าเขาขยับหรือเปล่า เอา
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 ไม่มันมัน
เอา
เอาเอาเอา
มัน มันนิ่งมัน
ผู้เล่นกิโล
เอา
เอฟเค
ปอนด์ถูกจำไอ้กำจัด
เอาแล้วมัน เอ เอฟ เค
ไม่ได้ครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด
พี่พี่รีบรีบเถอะก่อนที่ชิบะ
เฮ้ย อ้า
บ้าแต่พี่อา
สมเพศเหลือสองคนไม่ได้ดูนี้ครับทุกคนเราไม่ได้ดูเวลาครับกูขอเป็นอย่างนี้กันนะในเมื่อเราต้องหาคนสุดท้ายแล้วเอาแม่งไปยืนใน dark ให้ยักษ์ตีใครตายคนสุดท้าย
พี่โบสู้ๆค่ะ
สวย
อุ้ย
โอ้เอาไอ้เหี้ยกูนึกว่าเจเอ็
เรียบร้อย
โคตรมีกำลังใจเลย
มจัดเลย
ควายชิโบะกับควายเอ็มนะครับ
จะภูมิใจ
คิดว่าควายตัวไหนจะเป็นควายที่แท้จริงครับ
โอเคนะครับตอนนี้ควายเอ็มเอ้ยไม่ใช่ดิอ่ากระทิงเอ็มนะครับกระทิงเอ็มเดินเข้ามาในป่านะครับป่าละเมาะเดี๋ยวเราจะนัดกันที่ Dark Slayer นะครับเมื่อ Dark โผล่ขึ้นมาแล้วโดน damage แรกเมื่อไหร่นั่นจะเป็นวิธีการ fight ตอนนี้ลำมวยไปก่อนเดี๋ยวเปิดเพลงให้
ไปไปที่บอกว่า
ไอ้ไม่ใช่อันนี้
นี่ทำไมเป็นอเวนเจอร์วะเฮีย
ไอ้ ไม่มันคล้ายๆกันกับเสียงเสียงปี
Two thousand years.
เอาเป็นว่าสองนาทีตรงหวดกันเลยไม่ต้องดู dark แปดเก้า นัวครับเปงโอ้ย skill เดียวกันทุกอันทุกอนูตอนนี้ทางด้านชิโบรู้สึกจะเสียเปรียบทางด้าน เอช พี นะครับควายเอ็มแม่งแข็งแกร่งกว่าอาจจะเป็นเนื่องด้วยเป็นควายมานานกว่าเอ้ยไม่ใช่เล่นควายมานานกว่า นะครับโอ้ยทางด้าน passive เด้งเลือดของชิโบเด้งขึ้นมาครับ เอช พี เด้งขึ้นมานิดนึงโอ้ยกดใส่เลือดครับน้องเอ็มใส่ตามน้องเอ็มลอยชิโบลอย dark พ่นไฟเฮ้ เฮ้
ดี
เฮ้ยดักตายวะเฮียเฮ้ยฆ่าดักได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยน้องน้องเอ็มเฮ้ยใครจะได้ dark ครับใครได้ dark ใครได้ dark โอ
ได้ได้เปรียบ้ได้เปรียบใครได้ดักได้เปรียบนะครับ
ย ใครได้วะใครได้วะเมื่อกี้ใครได้วะใครได้วะ
ใครได้ ได้ได้
เอ็มเอ็มเอ็มได้เปล่า
โอ้ย เอ้ยน้องเอ็มได้ dark เอ้ยน้องเอ็มเอ้ยเอ้ยเกมพลิกยังไงเอ้ย
ได้ดักเกมพลิกได้ดักเกมพลิกได้ดักเกมพลิกโอ้
พลิก
โอ้ยเกมไม่ทัน
จะพลิกยังไง
ควาย number one ครับควายชิโบะเอ้ยกระทิงชิโบะกระทิงชิโบะก็น้องน้องชิโบะเป็นคนชนะใน อี พี นี้นะครับก็เลือก skin ที่อยากได้ไปเลยครับคนอื่นไม่ต้องเสียใจนะครับมีของสมนาคุณ
โบ มวยไทย
ไม่ทราบว่าน้องชิโบะต้องการ skin อะไรในเกม ROV สามารถบอกได้เลยนะครับเราสามารถหาให้คุณได้ภายในหนึ่งนาที
ครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
จากการที่พี่ดูน้องชิโบะเล่นเกม ROV มาสิบห้าปีนะพี่ว่า skin ที่ชิโบะได้ไปแล้วชิโบะจะเล่นมันสม่ำเสมอเลยพี่แนะนำเลยยอน heroic
มีแล้วครับ
มีแล้วก็มีนะ
<laughs>
เพชรเอาเพชรเก็บไปไว้ก็ได้เอาไว้สุ่ม
คุณต้องการอะไรคุณพูดมาเร็วๆคุณอย่าเล่นทัวร์ไม่งั้นผมบิน คุณชิโบะสามารถเลือกกล่องสุ่ม skin ใหม่ก็ได้นะครับห้ากล่อง คุ้มกูแล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คนแพ้สี่คนใช่ปะงั้นก็เอารางวัลปลอบใจไปกล่อง skin ใหม่ยี่สิบเก้าคูปองคนละกล่องแล้วแต่เวรแต่กรรมพวกมึงแล้วแหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมครับอยาก
จะส่งให้กับชานาแล้วครับ
เต้
จะส่งให้กับน้องเอ็มแล้วครับจะส่งให้กับน้องปอแล้วครับ
น้องลินนะน้องลินได้เป็นบัตรกันเลย
อ่าบัตร Garena หนึ่งพันบาทจะส่งให้ครับ
โอ้โหเยี่ยมไปยิ่งกว่าผู้ชนะอีกเหี้ย
เยอะเอ้ยน้องลินเดี๋ยวจะได้เป็นเขาเรียกว่ารูปถ่ายของน้องเอ็มพร้อมลายเซ็น
ฉีกทิ้งได้ไหมคะ
คำถามที่ทำร้ายน้ำใจ
ใครไอ้บิ๊กยังไม่ส่งไหมเออบอกอะไรบอก
ผมขอแค่ skin โลลิออนก็ได้
ไม่จริงๆเอาวอลพาร์คก็ไม่เจ็บนะก็ได้ได้ประโยชน์เยอะด้วย
อย่าไปเกรงใจมันนะย่านะ
กู
skin โลลิออนถูก
ไม่เป็นกูเนาะที่ชนะ
ไม่อันไหนก็ได้
เมื่อกี้มันมันบอกว่ามันอยากได้วอลเลอร์พาร์ทอ่ะให้วอลเลอร์พาร์ทน้องไปดิ
ได้เลยครับวอลเลอร์พาร์ทนะคะคุณลูกค้า
ไม่ใช่สักพักมันมีอยู่แล้วนะ
อันไหนวะอันนี้เหรอกูส่งถูกอันนะ
เอ็มชอชนะ
พี่บอกยี่สิบเบี้ยวให้ด้วยวะ
ชอชนะ
ชอชนะ
เปลืองไอ้ ส่งให้หมาดีกว่า
กูเห็นด้วยกูบวกหนึ่งบวก
ไอชอชนะมันบ้าบ้า
มันเป็นหมา
ต้องหอนแล้วว่าจังหวะเนี้ย
เพราะมันเป็น